ไปไหนครับไปโรงเรียนไปโรงเรียนมาไปส่งปลาดีเลยใช่ไหมโอ้ยแค่คิดด่าไหมครับมีรถไทยมีรถไทยมีรถไทยกี่คันช่องรถไทยชองรถไทยโอ้โครับอืมช่องรถเออที่จะอึงเออ แม่สวัสดีครับนั่งดีๆครับลูกแม่สวัสดีอืมเข้านั่นไหลอยู่เี่อยู่เี่สองแหงเอ้มีสองแหงโอ้เจ้าอะไรจังซี่เลยบ่เจ้าห้าบอลแล้ว ไขาค้งตรงนี hmm. mm ้เบก็เ huh. ล ah, <ư? S 2> <laughs> ื <afood> <não> ่บอกใหมเาไม่มีใครเข้าโค้งอันนี้เบรนหรอว้าวเ้อเขามีมองล้างรถดูสิเอ๋มาเอาลูกลูกแม่ใอลูกไทยอือชงรถไทย ทำไมอ่ะเย็นเวลาจะไปส่งใครก่อนส่งส่งตั้ง <comigo> ตั้งก่อนติเอาไม่ได้ไปส่งไอ้ก่อนตีมาชงไอ้ไหมเอาไปส่งไอ้ไหมตั้งตั้งตชงตั้งตั้งก่อนว้าวใครจะไปทัวร์ซอยจะกลับมาจบทันไหมล่ะ เจ้าก็ขับเรียวซีเ,เจ้าเพิ่งออคิดออกเหรอใช่คิดออกหรอกใครนี่ต้องสับล้างให้พวกเจ้าอีก